มือฮอดวันละดิบัตรที่นี่
ฮอดแล้วเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮอดมืออ่า
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อแล้วก็สวัสดีเกียรการพร้อมนะครับ ฮอดมือฮอดวันแล้วเฮ็ดจังไดเฮา
<laughs> มัน
ตกลงสัญญา
เพิ่นมาทวงคำสัญญาได้นี่เนาะ
เฮ้ยทวงแล้วเนาะ อืม
จ้าหนูก็นัดเพิ่นมื้อนี้ล่ะหนูก็ว่าเออ
คุณ
เอฟ ซี อันนอนซะก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อคืนนี่หนูก็บอกอยู่ อันมื้ออื่นเช้าจังมาเอาหนูสิให้อยู่หนูวาจั่งซี้ จ้ามันมันก็ฮอดมื้อแล้วเนาะ
ก็ อ่า
หนูก็สิบ่อดเด้หนูก็สิบ่จงได้ว่าที่หนูก็สิเว้าได้ว่า
อันคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ว่าโอ้ไม่เหลืออีกหลายชั่วโมงเลยเนาะเปอร์เซ็นต์
เพิ่นว่า
ผู้ลางคนนับ
โอ้ยยามใดสิแจ้งเนาะ
นับชั่วโมง
เนาะว่าซั่น
ยามไหนสิแจ้ง
ยามใดสิแจ้งเนาะข่อยนอนบ่หลับดอกเจ้การว่าซั่นเพิ่นว่าคืออำลำอำลำอยู่ซั่น หนูก็เลยว่าโอ้ย ไปอ่านเบิ่งก็อยากหัวเพิ่นอยู่ดอกหว่า ผู้หนูอยากบอกหนูก็อยากบอกคือกันนั่นล่ะคือนางแจ้งแท้เนาะหนูว่า บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ล่ะแต่ผู้บอกก็คือกันนั่นล่ะ
ก็ได้บอกพี่น้องเพิ่นไว้อยู่ว่าก็เพิ่นสิทันได้ปล่อยออกให้นั่นก็คืออยากให้ลอตเตอรี่ออกมาก่อน ให้ลอตเตอรี่มันกระจายทั่วประเทศซะก่อน
จ้า
เออมันจะค่อยสิถึงมือพี่น้อง ถ้าเทียบบอกไว้ก่อนจังซี่ ผู้เขาเจ้าก็เอามาขายนี่เนาะแม่ค้านี่เขาเจ้าก็จะได้คือกันเด้
ค่ะแม่น
ถ้าเทียบเขาเจ้าเก็บไว้เลยก็สิบ่ถึงมือพี่น้อง มือนี้คิดว่ากระจายแล้วลอตเตอรี่นี่
ออกมาทัวร์หมดล่ะ
กระจายทั่วถึงแล้วอ่า
เพิ่นขายได้สองมื้อแล้วว่ามันค่ะ
ก็นั่นล่ะ
สองมื้อแล้วได้เนาะ
อืม
จ้า
ลอตเตอรี่ว่างสองมื้อละ
หาลังแผงเขาเจ้าก็ห้างเอาออกมาว่าน
ต่ออ๋อเพิ่งออกมาว่านี่
อืม บัดนี้มันกระจายไปฮอดไปถึงพี่น้องแล้วบัดนี้เขาก็สิบอกดิบัดนี้ ว่าตัวใดแม่นว่าเจ๊
อืม แม่นค่ะ
เออนั่นน่ะคิดคือกันอยู่
วันนี้เจ๊การมั่นใจเป็นตาได้เฮอยู่บ่ค่ะ
อันในความคิดของหนูมันก็เป็นแค่ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหนูก็คิดว่าเป็นแต่ได้เฮอยู่
สิเฮหรือสิกรีด
ทั้งกรีดเลยแต่ว่าเสียงหนูนี่มันมาก่อนหนูกรีดอย่างเดียวเลขออกมาหนูกรีดหนูคิดพ่ออยู่อุ้ยบ่มาอ่านคลิปคนนี้น้อยยามออกกับยามบ่ถือมันเป็นจังไดน่ะยามถือก็บ่ถือน่ะเออ
อืม
บรรยากาศบ่คือกันเลยแมันบ่
งวดวังหันจ้าแม่น หนูก็กรีดบักคักพี่จนหนูเก็บคอแล้วกับไข่ แต่ว่าหนูว่างวดนี้ก็เป็นแต่ได้กรีดอีกอยู่ในความรู้สึกของหนูเด้
ค่ะ
อืม
มันเป็นจังไดบูอยู่ในใจนี่หนูก็บอกบ่ถูก
เพิ่นบอกเป็นโตบ่หรือเกี่ยวกับอิหยัง
เพิ่น เพิ่นมาเข้าความฝันหนูน่ะเพิ่นมายามมื้อคืนนั่นเพิ่นบ่ให้หนูเห็นหน้าดอกแต่ว่าเพิ่นย่างมาย่างมาเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็มาเอิ้นชื่อหนูเนาะเพิ่นก็ว่าการเพิ่นว่า อัน
คนชิงลุก
<laughs> เฮาสิบอกอันนึงตัวเพิ่นว่าจั่งซี้หนูก็เลยว่าแม่นหยังล่ะ อันเอาปากกากับสมุดมาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบอกหนูน่ะ
จ้า
เฮาสิเขียนให้ว่าซั่น ให้ตัวเอาไปซื้อเอางวดสิมานี่เพิ่นว่าจั่งซี้
จ้า
หนูก็เลยเดปากกากับสมุดให้เพิ่น เพิ่นก็เลยมาเขียนเลขใส่กระดาษให้หนู เพิ่นก็เขียนให้หนูแต่ว่ามันเป็นเลขสองตัวคือจังหนูบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ว่ามันเป็นเลขสองตัว เพิ่นเขียนให้นั่นหันหลังได้เพิ่นก็เลยว่า ตัวเอาไปซื้อเอาเด้อเพิ่นวาจั่งซี่
จ้า
งวดสิมานี่ละว่าซั่น เพิ่นหันหลังได้เพิ่นก็ หันหลังจากหนูได้เพิ่นก็ไปเพิ่นก็เดสมุดให้แล้วนั่น
อืม
หนูตื่นขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเออหนูดีใจว่าซั่นหนูว่าหุ้ย จังไดก็ได้แล้ว
เอาได้จังใด อันเพิ่นไปแล้วก็พลิกกระดาษขึ้นมาเบิ่งมาบัดพลิกสมุดมาเบิ่งมาหรือจังได
เพิ่นเพิ่นก็เดสมุดมา
อ๋อ
คือจังเฮาอ่อนยื่นสมุดให้กันนั่นสิแม่
อ๋อก็เห็นตัวเลขมาพร้อมเลย
จ้า มันก็เป็นเลข ในที่ในความฝันของหนูที่เพิ่นเขียนให้รู้สึกว่าคือจังเป็นตัวหนูเขียนเองแต่ว่ามันมันมันเห็นเป็นเลขชัดเลยแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ อืม อืม
เพิ่นเขียนให้แต่ว่าคือจังเฮานั่งหันหน้าแล้วเฮาเขียนเองจังสิแม่
จ้า
แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เขียนให้หนู
จ้า เขียนให้เราไปเลย
เพิ่นเขียนให้เพิ่นเดสมุดให้หนูแล้วเพิ่นก็ไปเลย
เพิ่นให้ไปซื้อเอา
จ้าเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อเอางวดสิมานี่เพิ่นวาจั่งซี้
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเป็นบนเป็นล่าง
เพิ่นบ่บอกเป็นบนเป็นล่างพี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้แยกออกมาเด้ แต่ว่าเฮาก็เอาไปพิจารณาเอาเนาะ
จ้า
หนูก็บอกว่าได้ว่าบนคือล่าง
จ้า
แต่ว่าเพิ่นให้มาสองตัว
ผู้ฉลาดก็สิซื้อบนซื้อล่างกลับนำเด้อเนาะ
จ้าก็ซื้อบนซื้อล่างก็กราบน้ำเฮาอย่าเฮ็ดโถเห็นบ่งวันหัน
<laughs> เพิ่นคนซื้อแต่บน <laughs> บ่ซื้อล่าง
หนูเสียดายน้ำเขาเจ้าเด้เพราะว่าเขาเจ้านำหนูมาสามสี่งวดแล้ว ปันฮอดงวดถือเขาเจ้าบ่ซื้อสองตัวเขาเจ้าบ่ลงรางหนูก็เลยว่าหนูอยากให้เพิ่นเฮ็ดใหม่ กะลงรางน้ำแน่บนน้ำแน่กะกลับแน่อันใดมันก็บ่แน่นอนเด้เพราะว่าสิ่งเฮาแน่บ่เห็นเนาะ หนูก็เลยว่าอย่าเฮ็ดจังซี่โถหนูก็อยากให้ได้ทุกคนซื้อก็ซื้อให้มันซ้ำกัน บอกบอกเพิ่นซื้อดอกว่าแต่เจ้าของก็ซื้อตรงๆ <laughs> ซื้อมาตรงๆว่าแล้วซื้อตัวกลับอยู่
ก็สิ
เออแสดงว่าพี่น้องตบมือสวดๆที่นี่บอกไปให้มีตัวเลขตอนนี้ท่านไม่บอกที่นี่ถ้าฟังอยู่นี่
อัน บ่ทันละบอกหนูสิเอาลอตเตอรี่มาโชว์
โอ้สิให้เบิ่งลอตเตอรี่เลยว่าซื้อมาแล้ว
จ้าหนูหนูซื้อมาแล้ว
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
หนูสิเอาให้เบิ่งแต่ว่าหนูก็สิเว้าอยู่หนูบ่บ่อันนั้นดอกมันบ่ได้เกี่ยวกันดอกว่าเออมันบอกมันสิบ่ถูกมันบ่แม่นงวดว่าหันหนูก็บอก
จ้า จ้า
เออหนูก็บอกตรงๆมันก็ถูกมันบ่ได้เกี่ยวกันหยังมันอยู่กับดวงเฮานี่เฮาสิไปจังได หนูก็มั่นใจอยู่ดอกหนูว่ามันสิออกอยู่ แต่ว่ามันเป็นแค่ความฝันเนาะ
อืมแม่นแล้วมันก็เป็นแค่ความฝันนะเฮาก็มั่นใจของเฮาแหล้วแต่ว่าจักสิออกบ่ออก <laughs> อ้าวสิคนออกมาผู้เดียวหมดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า มาที่นี่ก็สิมี
ฮะ
แถมแถมแถมได้มาที่นี่
<laughs> แถมแถมแถมจังได๋
มันก็สิมีตัวเลขมาโซ่เด้
อืม
อันนี้คือเป็นตัวเลขเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้รุ่นได้มาที่นี่
อืม
อันนี้ก็ตัวเลขเหมือนกัน นี่ค่ะ เลขที่หนูซื้อเนาะ โอ้ยมันเปลี่ยว มันล่ม
อืม แปดสาม
เพิ่นเขียนให้สองตัวพ่อแม่พี่น้องแปดสามค่ะแปดสาม เพิ่นเขียนให้สองตัวพ่อแม่พี่น้องแปดสามค่ะแปดสาม
อืม
อันผู้เพิ่นฟังภาษาอีสานบอกเนาะค่ะเนาะ คนที่อยู่ภาคกลางตอนนี้เจ๊การบอกไปแล้วแปดสาม
อ๋อฝันว่าปู่มาเขียนให้
ค่ะมีคนมาเขียนให้
มีคนมาเขียนให้แปดสาม
แปดสามค่ะมีเลขสองตัวนี่แหละ
เกี่ยวการซื้อลอตเตอรี่บ่กลับเลยมันบ่กัน
บอค่ะบอกลับเลยหนูมั่นใจตัวนี้แม่
อ๋อซื้อตั้งแปดสามอ๋อมั่นใจแปดสาม
แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความฝันเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็สิเพียงเลี้ยงไปอันเดียวตูมเลยก็บ่ได้จังสิแม่ หนูก็เลยว่าเออ
ก็ธรรม ธรรมดาเขาก็ต้อง มั่นใจไผมั่นใจมันคือบ้านละผู้บ่มั่นใจก็กลับไว้เอา
ค่ะ
เนาะ
แมน
เออผู้บ่มั่นใจเขาก็กลับไว้เอา
เฮาซื้อเฮาก็ซื้อกลับนำราคาอันนี้หนูก็เอาให้เบิ่งซื้อหนูไปซื้อมานี่
อืม ดีบ่ดีกันไล่มือไปถ้าเจ้าจะกลับก็สิไปหาตัวกลับไว้ดำคือกันนะเนาะ อืม
อันหนูสิกลับอยู่หรอก
เออก็ว่าท่านนี้นะไปทางเดียวกันได้ไหมเนาะเฮาก็ได้
ผู้ใดสิไปทางเดียวบ่กลับเนาะค่ะเนาะ
เออ
โอ้ยเอาลงไหวเกินเลยลุงสิญาติเอา
ว่า อืม
เพิ่นซื้อบ่ได้เพิ่นสิญาติเอาซะดอกว่า
อันลอตเตอรี่นี่ซื้อมาแต่มื้อใดค่ะ
หนูซื้อมาแต่เพิ่นออกที่แรกได้พี่
ซื้อมาได้สองมื้อแล้ว
แม่นประมาณสองมื้อจ้าประมาณสองมื้อ
ประมาณนั้น ซื้อ ซื้อมาแล้วฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดี
เออมามามาสิถามอยู่
แหม เป็นตะแลนน้ำเด็ก <laughs> ไปหาซื้อใจห้องมานี่
<laughs> ฝันดีตัว เอาความฝันที่แรกก่อนตอนที่หนูบ้านละซื้อเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
หนูฝันว่าจังซี่ คืนที่หนูฝันในเลขนี้ก็คือคืนมือเลขออกมือที่แรกเนาะ เลขออกคือจังตอนบ่ายแม่นบ่ล่ะ
บ่เฮาซุ่ม เฮาซุ่มให้ค่ะซุ่มเลย
เลขออกตอนบ่ายบัดที่นี่หนูก็เลยฝันว่า มีคนมาเขียนให้หนูน่ะล่ะปู่เพิ่นมาเขียนให้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้หนูเห็นหน้า
จ้า
เพิ่นก็มาเขียนบอกซื่อ แล้วบัดที่นี่ เมื่อรุ่นมาหนูก็เลยมาฝันอีก ปลาน่ะมัน มันมันเป็นคลองน้ำแม่พี่คลองน้ำแน่น้อยดอก
จ้า
บัดที่นี่มีผู้หญิงเพิ่นยืนถาอยู่ทั้งใต้พุ่นล่ะผู้เฒ่าสองคนนั้น เพิ่นยืนถาลัดเอาปลาแต่ว่าปลาบ่ลงไปหาเขาเจ้าเด้
จ้า
มันบืนขึ้นมาหาหนู
เอา อืม <laughs> ฝันดีนะ
มันบืนขึ้นมาจากอันน้ำที่เฮาสิไหลไปแม่นบ่ล่ะมันบ่ลงไปน้ำน้ำแม่พี่หนูยืนอยู่เทิงเขาเจ้า
จ้า จ้า
มันก็เลยบืนขึ้นมาบัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าการว่าซั่นอีหลาจับเอาแม่ปลานั่นโตคือบ่เอาปลาแม่ว่าซั่นหนูก็เลยว่าไสละแม่หนูวางสิ เปิดสังกะสีออกเพิ่นว่ามันเป็นแผ่นสังกะสีอัดหนูเลยเปิดออก ปลาข้อน่ะโตบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่าแขนหนูอีก
จ้า
นอนอยู่คลองน้ำนั่น หนูก็เลยไปจับเอา จับปลาโยกขึ้นมาจังสิปลาตัวนั้นก็บ่ดิ้นเด้อืม
ให้จับ
ให้จับ
โอ
ให้จับอ้ยู่คิงนิ่งบ่ดิ้นเลย
ย ต้องเอาไว้ให้
ธรรมดานี่คนเฮานี่มือผู้หญิงมันก็บ่ได้มือใหญ่เนาะ
แม่นจับบ่อยู่เลย
อืม เฮาไปจับมันสิดิ้น อันนี้ปลาอยู่แม่
จับอยู่เลย
อยู่คิงนิ่งเลยปลา
ได้หลายบ่คะนี่ได้หลายตัวบ่
ตัวที่หนูจับที่แรกก็ตัวใหญ่แล้วหนูก็ไปจับอีกตัวที่สองก็ตัวใหญ่คือกันก็จับเอาสองมือเลย
อืมอยู่แล้วสนะสนะ
หนูก็เลยว่า เลขมันอยู่หรอมั้งในความคืนของหนูเนาะ
จ้า
หนูฝันไปตัวได้ป่ะที่นี่คืนเดียวกันกับหนูไปจับปลา ข้าเจ้าพาหนูไป ไปเป็นทางแปดเอือดเติดเด้ทางที่ไปนั่น ไปอัน ย่างไปน้ำข้าเจ้าข้าเจ้าก็เลยชวนชวนหนู พระการว่าสั้นไปน้ำกันเพิ่นวางสิหนูก็เลยว่าเอาสิไปไสล่ะ พุ่นเฮาสิพาตัวย่างไปพุ่นว่าสั้นก็ไปน้ำข้าเจ้าหนูไป ไปห้อนน่ะเขาเต็มทุ่งนาอยู่เขาเหลืองเลยดิ หมากเขาน่ะเหลืองเป็นคือจังอัน ย่ามเกี่ยวเขาบ้านเฮาแม่เพ
หน้าเพิ่นคือหน้าเฮา
หนูบ่รู้ว่าน้าผู้ใดเขาเจ้าชวนหนูไป
จ้าจ้า
ก็เลยไปพ้อเขาเต็มทุ่ง
อืม
ทางยางเป็นแปลนนะหนูยางขึ้นไปนั้นมีแต่เขาหนูเหยียบมาเขาเขาเจ้า
โอ้
มันเฟอออกมาน้ำคู่คันแท้หน้าเลยเด้ทั้งที่เขาเหลียวอยู่วานเป็นทางแปลน
มันล่มใส่ เขาคักแล้วฉันเนาะเลขนี่
หนูก็เลยว่าเลขมันสีขาวอยู่
เขาแล้ว
ในความรู้สึกของหนูเด้นี่ เพิ่นเคยบอกหนูมาแบบนี้ถ้าเพิ่นให้หนูมาสองตัวส่วนมากสิเป็นเลขลาง
อืม
เพิ่นเคยบอกหนูมาแล้วสองตัวแต่ว่าอันกับเขาลาง
อืม
มันมีผ่านงวดบางหันที่ หนูฝัน เกี่ยวกับรถแม่นบ่ล่ะมันมาออกเลขลางมา
เออหมอเลขลาง
หนูก็เสียใจน้ำพ่อแม่พี่น้องได้เพิ่นไปซื้อเจ้าของบนเนาะหนูอยากให้เพิ่นถือก
อ้าว อืม
หนูอยากให้ถือกเหมือนสุคนหนูเว้าซื่อหนูบ่แพง
งานอยู่ อ้าวก็เห็นใจเพิ่นคือกัน
หนูบ่แพงดอกหนูแฮงอยากให้ถือก
ผู้เพิ่นอันนั้น ผู้จังหนึ่งก็ว่าตามมาสามงวดบ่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 ได้ งวดที่สี่ใส่เต็มที่หอบขึ้นข้างบนหมดคือเก่า <laughs> สามตัวสองตัวขึ้นบนหมดเลยสั่น
เอาเพิ่นความเมียนอยู่นี่นักเรียนเตรียมตัวมาสั่น <laughs> เพิ่นบอกกันอยู่นักเรียนเตรียมตัวว่าสั่น
อ่า
ก็สิเตรียมตัวตัวถาวเลขไปซื้อแล้วเนาะอืมหนูก็คือจากหัวเพิ่นอยู่ดอกหว่าโอ้ยมื้อเจ้าก็หาแต่เนี้ยมาบอกให้หนูหัวเนาะหนูว่าหนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์
อ่า
นักเรียนเตรียมตัวว่าสั่น
ผู้จังหนึ่งว่าบ่มีเลขก็อยามาแต่เห็นหน้าก็ดีใจแล้วว่าซั่น
อืมก็ได้ก็ได้ยินว่าเจการว่าสิให้อันสองตัวก่อนบ่ค่ะ
บ่
ค่ะหนูสิให้สองตัวไปก่อน
เราคลิปหน้าจังสิเป็นสามตัวบ่ค่ะ
จ้าอีคลิปหนาสิเป็นสามตัวบ่แม่นหนูลวดลายเด้
ค่ะค่ะ
บ่แม่นหนูลวดลายแล้วก็บ่แม่นหนู
จังไหน
เข้าใจอยู่ค่ะเข้าใจอยู่
ทาใหญ่พร้อมจ้า แต่ว่าหนูสิให้สองตัวนี้ไปซื้อสักวัน
คิดว่าคิดว่าจะได้สาม คิดว่าจะได้สามตัวมาอีกอยู่แม่นบ่
แม่นหนูคิดว่าสิได้สามตัวมาอีก
อืมคันคันคันบ่ฝันอีกคันบ่ได้อีกก็แล้วไป
จ้าเขาบ่ได้อีกก็แล้วไป
ถ้าคันได้ก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกคือเก่าแม่นบ่
คันได้หนูก็สิเว้าสู่ฟังคือเก่าเห็นมองว่าหนูหันหนูปล่อยเลขให้แล้วหนูก็บ่กล้าเว้ามันบ่
โอ้ เออ เออ
เลขเจ็ดสองหานั่นออกมาหนูพ่ออยากผูก ทั้งคือโดดลงมาพุ่นได้อย่างนี้หนูเหลือใจตัวทั้งหนูฟ้าวเมื่อนั้น
เออ เออ เมื่อนั้นก็
ฟ้าวอีหลีธรรมดาน่ะสิถือทั้งบนทั้งล่าง
เมื่อนั้น แม่นอยู่ เมื่อนั้นที่ไปหนองหานเนาะ
มันถ้าเป็นคือจังมีแนวมาบังเฮาไว้
อืม
อันผู้เอื้อยสิพาไปกะ ย่างพ้นอยู่
เออ
เออ กะย่านเพิ่นฟ้าวบัดนี้นี่ก็เลยอุ้ยบ่เว้าดอก
รถก็ขึ้นรถแล้ว
เอาไปเอามาก็บ่ได้น้ำกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเจ้าของบ่กล้าเว้า
แต่ จ้ะแต่แต่มื้อนี้ให้สองตัวก่อนย้ำตัวเลขให้เพิ่นฟังกันนะคะ
อัน พ่อแม่พี่น้องเนาะหนูก็ฝันว่ามี คนมาบอกหนูเพิ่นก็มาเขียนให้เป็นเลขแปดสามเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอาไปซื้อลองเบิงเป็นแค่แนวทางเป็นแค่ความฝันค่ะหนูก็บ่เจาะจงหรอกว่าให้ซื้อล่างซื้อบนได้สิเนาะ
อืม
ก็ผู้มากก็จัดไปค่ะ
อืม
แปดสามตัวเดียวนะคะเนาะ
ค่ะแม่นแปดสามตัวเดียวมื้อนี้หนูสิให้แปดสามซ้ำนี่ล่ะให้เอาไปซื้อลองเบิงเพราะว่ามัน ลอตเตอรี่เพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอันบัดที่นี่ นี่เป็นรายชื่อ ที่เขาเจ้าโอนเงินมาให้ อ่านให้เพิ่นชื่นใจนะ
ลุงก็บ่อ่านลุงอ่านชัดกว่าหนูอีกลุงนั่นล่ะอ่านโลด
เอา บ่ นี่เด้อพี่น้องเด้อตามรายชื่อที่พี่น้องได้ฝากเอ่อค่าน้ำมูกน้ำมันค่า ต้มขนม อ่าสินน้ำใจมาให้กับเจ๊การนะครับ ก็มีคุณคุณขวัญชนกนะครับ สองพันบาทนะครับ คุณต้อยอำเภอเซกานี่ก็หนึ่งพันบาทนะครับ คุณบรรยงอยู่ที่บึงกาฬห้าร้อยบาท และคุณยุทธอยู่ที่กทมนะครับห้าร้อยบาทนะครับก็รวมเป็นเงิน สี่พัน บาทนะครับเอ่อเป็น เป็นรางวัลให้กับเจ๊การนะครับเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็แบ่งเป็นค่าน้ำมันให้พ่อใหญ่เฮงพร้อม นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอาขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณนะคะเด้อ เอฟซี
อ่า
ผู้ฝากเงินมาให้ผู้บ่ฝากมาก็ขอบคุณคือเก่าล่ะค่ะกันซื้อกันถือ
<laughs>
หนูบ่ได้อันนั้นดอกแต่ว่ากะอยากให้ถือน้ำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ฝากน้ำใจมาให้หนูเนาะค่ะเนาะงวดสิมานี่ขอให้ถือน้ำกันรวยยกช่องนะคะช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้าแล้วก็ช่องคุณนนทิยาบ่ค่ะ
นนทิยาพารวย
นนทิยาพารวยค่ะเพิ่นมาน้ำกันสองคนเพิ่นค่ะเมื่อนี้